เอาบอก สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง Boss Bossza นะครับผม กับรายการรถบ้านบอสนะครับ ก็มาเจอกับเจ้านี่เลยครับผม Daihatsu S40P P คือ Pick Up นะฮะ ตัวนี้ แจ๋วๆเลย รถ 1968 เก่าโคตร 40-50 ปีครับคันนี้ ก็ถือว่ารอดมาได้สภาพนี้ก็ถือว่าบุญนะฮะ <laughs> โชคดีโชคดีแล้วกันนะ ที่คุณลุง คุณปู่รอดมาได้ถึงขนาดนี้ สีก็พอดูได้นะฮะ ไม่สวยมากแต่ก็ไม่ขี้เหร่นะฮะ มี เขาเรียกอะไรอ่ะ สีพองบ้างเล็กน้อยมีผุบ้างเล็กน้อย คัสซีไม่มีผุ คัสซีสวยๆเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นรถเล็กกระทัดรัดเลยฮะล้อเป็นล้อขอบ10เท่าล้อมอเตอร์ไซค์นะครับผมคันเล็กมากครับ ฝาท้าย โลโก้ยังอยู่ครบสีโป๊ไม่หนาครับ Daihatsu แต่แข็งแรงครับสามารถเปิดฝาท้ายได้ นี่ ครับ ก็บรรทุกได้เลยครับนี่ ถือว่า ไม่กองแกงแต่จริงๆน่ารักครับ น่ารักกระทัดรัด รถคันนี้ใช้แก๊สล้วนนะฮะ มีเล่มภาษีขาดเกิน ฝาถังน้ำมันยังอยู่ถังน้ำมันก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับใช้เป็นแก๊สล้วน เป็นแก๊ส LPG เติมง่ายอยู่200เต็มถังครับ อ c เซสซอรี่อุปกรณ์ก็ยังค่อนข้างครบครับตัวนี้ก็สามารถเปิดดูได้ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ1ลูก นะครับสีมีพองๆบ้างครับเล็กน้อย ปิดได้เปิดได้ แล้วก็กระจกก็ยังอยู่ครบพวกสัญลักษณ์ไฟลงไฟเลี้ยวยังอยู่ครบ รถเก่านะครับรุ่นนี้ไม่มีแอร์นะครับผม ก็เนี่ยครับมีตามเนี้ย เป็นแบบตามดครับเล็กๆน้อยๆธรรมดาครับของรถเก่า คอนโซลอยู่ครบพวงมาลัยอยู่ครบยกเว้นแต่หายไป เบาะหนังนี่เป็นเบาะเดิมๆนะฮะมีขาดบ้างเล็กน้อย แผงประตูก็มีขาดฝั่งโน้นหน่อยเนี่ย ฝั่งนี้หน่อยหนึ่ง ก็ขายตามสภาพกันเลยแล้วกันคันนี้ กระจกมองข้างเป็นแบบเหลี่ยมนะครับ Make in Japan สวยๆ ตานงตาหน้าครบ โลโก้ครบ กันชนครบ ไฟเลี้ยวครบไฟเลี้ยวเดิมๆนะฮะต้องระวังหน่อย เดี๋ยวมันแตก ป้ายทะเบียนนครนายกนะครับผม0442นะฮะคันนี้ ช่วงล่างดีไม่มีผุเลยเดี๋ยวลองระบบไฟกันให้ดู นี่ไฟซ้ายเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวา เอ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเค ก็มีไฟสูงต่ำด้วยนะครับคันนี้ อันนี้ไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ โอเคยังใช้งานได้อยู่ปกติเดี๋ยวเรามาลอง test drive กันให้ดู หนึ่งรอบ รถคันนี้มีแค่4เกียร์นะครับเกียร์1ถึง4แล้วก็ถอยหลังเข้าปกติแค่เกียร์5ไม่มีแค่นั้นเองครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์2สูบประหยัดน้ำมันมากครับ ลืมเปิดครับ แอร์ธรรมชาตินะครับ มันจะมีสวิตช์แก๊สอีก ตัวหนึ่งครับต้องเปิดสวิตช์แก๊สก่อนถึงจะติดนะครับไม่ติด ต้องมีสวิตช์แก๊ส เดี๋ยวลองขับขี่กันให้ชมดู หัวมันก็ตรงกันหมด ซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะครับ เครื่องยนต์ถือว่าเดินนิ่งๆเลยครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดู เครื่องยนต์อยู่ด้านหลังนะครับเป็นฝาเปิดนี่ฝาตัวนี้ก็หายากนะฮะ สำหรับปี 1968 ค่อนข้างครบนะครับรถ เครื่องก็แห้งๆเลยครับทำมาใหม่ มีปะผูหม้อน้ำ เวคคัม ก็เปลี่ยนเขาเรียกอะไรนะฮะ ไอ้มิกเซอร์แก๊สใหม่ด้วยคันนี้ ขับดีครับขับไปเลยไว้ใช้งานยาวๆในป่าในสวนหรือว่าขับไปขายของใกล้ๆบ้านในแจ๋วเลยครับ เครื่องซ่อมไม่ยากครับ เครื่องแค่2สูบ มีเล่มทะเบียนนะภาษีขาดเกิน โอเค ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ กับช่อง Boss ซ่าซ่านะครับผม ในรายการรถบ้านบอสนะครับ ยังไงก็ฝากคันนี้ daihatsu hijet S40p ไว้ในใจด้วยครับ1968 4 เกียร์ โอเคครับขอบคุณมากครับ